คาถาเสน่ห์มหานิยม คาถานะอกแตก เบื้องแรก ให้ตั้งจิตใจแน่วแน่ นึกถึงหน้าคนที่เรารัก ตั้งนะโม3จบ แล้วว่าคาถานะอกแตก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะอกแตก โมแหกมาหา ทาร้องจ้า เมื่อมิเห็นหน้ากู ยะอยู่หนใด ใจหลงมาสู่ งงงวยมาหากู แต่เพียงผู้เดียว เอหิ สัมภหุลาปิยายัน ติ